ดีใจมากเลยนะที่
โอเคคิม
อย่าทำให้เขินนะ
คิมวันนี้ M Card ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ มาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> เรียกว่าเปิดตัว M Card ค่ะก็คือเป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็นลูกค้าของ M Card อยู่แล้วด้วยนะคะ เพราะว่าคือก็เดินห้างบ่อยๆอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ M Card เนี่ยคือ แค่โหลดแอปก็คือสามารถมีสิทธิแบบ เด็ดๆเยอะมาก ก็คืออยู่ครบเลยในแอปเดียวช็อปเที่ยวกินได้แบบเต็มที่เลยอะค่ะ
ดีมันช่วยสะสมด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ช่วยสะสมแต้มหรือว่ามีการแบบ cashback อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะมีแบบโปรโมชั่นตลอดเรื่อยๆ ซึ่งมันเลิศมากเลยอะค่ะ อันนี้คือเราใช้เองด้วยค่ะ
เหมือนช็อปแล้วก็ได้คืนนี่แหละคะ
ใช่ค่ะ
ถูกใจสายช็อปอย่างเราเลยเพราะว่า
ถูกใจเลยอะค่ะ เพราะเราก็อยู่แถวเนี้ยก็ช็อปอยู่อย่างเงี้ยค่ะช็อปบ่อยอยู่แล้วค่ะ
โอเคฝาก
ฝาก
ใครที่แบบสนใจอะไรยังไงเนาะ
ก็ฝากแอปพลิเคชัน M Card ด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องถือบัตรแล้วนะคะ ใช้แอปเดียวก็คือครบเลยทั้งช็อปกินเที่ยว
อืม
แล้วก็มีสิทธิประโยชน์มากมายเลยค่ะยังไงก็แค่โหลดก็คือได้แล้ว ก็ลองดูกันนะคะ ฝากด้วยค่ะ M Card ค่ะ
ค่ะ อ่ะ congratulation ค่ะ
ข่าวดีของวงการบันเทิง
หลายคนรอคอย
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะเรา moment นั้น
เป็นยังไง moment นั้นก่อน
moment นั้นเหรอคะ
ค่ะ
แล้วยาวนิดนึงอ่ะ
อ่า
นั่งรอนั่งฟังเลยค่ะ
ผู้เสือผู้เสือ
คือเราอ่ะ เพื่อนๆอ่ะก็คือถามแล้วว่าเฮ้ย you ว่าเขาจะขอ you ไหมทริปนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่เราอ่ะรู้สึกว่าไม่น่าจะใช่ทริปนี้แน่นอน
อืม
น่าจะถ้าจะขอจริงๆก็อาจจะแบบประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยที่มีแบบ เนาะทุกคนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบไม่ได้ลำบากขนาดนั้นเพราะเราเที่ยวกันเราคือแทบไม่ได้ plan อะไรเลยอะค่ะ เออเราก็เลยแบบ เอ๊ะคงไม่มีทางเลยอย่างนี้นี่ก็ทำเล็บสีเทาไปเนาะไม่ได้เอาเสื้อผ้าสวยๆไปเลย <laughs> เอาเสื้อผ้าแบบ hoodie ไปอะไรอย่างเงี้ยแบบใส่สบายๆอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่หมากเขาไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรมาก่อน
ไม่เลยคิมคือถามนะคะว่า เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแบบร้านมิชลินไหมจะได้เอาชุดสวยๆไปอะไรอย่างเงี้ยนางบอกว่าไม่มีไม่มีใส่ไปเลยสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าคิมก็เตรียมตัวระดับหนึ่งเหมือนกันกับทริปนี้
เพราะเตรียมมานาน
ไม่ได้เตรียม
จริงเหรอ
ทริปเนี้ยคือไม่ได้คิดเลยค่ะ
เที่ยวอย่างเดียว
เที่ยวอย่างเดียว
อืม
เพราะไม่มี plan แล้วเขาไม่มีสัญญาณอะไรให้เราเลยแล้ว เออเราก็ยอมรับว่าเราก็โง่ได้แหละ
ยังความรู้สึกตอนที่เขาขอตอนนั้นอะ
ไม่ เขาหลังจากที่เขาขอแล้วเราย้อนกลับไปไหมว่าเฮ้ยเหมือน
มีความเอะใจหรือมีเหตุการณ์อะไรที่มัน
จังหวะ
ชี้นำ
อะไรอย่างเงี้ย
มีเห็นอาการเขาว่าเขาอะแปลกๆเขาอะ
อ่า
ตอนเช้านะคะเราก็ไปแบบไปสปาไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่เพื่อนเพื่อนอะ คือซ่อนตัวกันอยู่ 3 ชั่วโมงอะไอ้นี่ก็ยังว่ายน้ำยัง
ชิล
ชิลอยู่พี่หมากก็คือไม่ได้เร่งอะไรตอนนั้น ก็คืออยากให้เราเต็มที่ แต่ว่าตอนที่เราแบบแต่งตัวจะออกไปกินข้าวเพราะว่าวันนั้นไม่ได้กินข้าวโมโหหิวด้วย หิวมาก แล้วก็คือนางก็มาเร่งเราว่าให้เราแบบรีบๆแต่งตัวอย่างเงี้ยซึ่งปกติเราเป็นคนแต่งตัวเร็วอยู่แล้ว เราก็ไม่ได้แต่งหน้าทำผมอะไรอยู่แล้ว แต่วันนั้นคือโทรมสุดๆวันนั้นก็เลยยิ่งไม่ทำแต่งหน้าทำผมเพราะว่า
เขาเร่งเยอะ
เขาเร่งเรา เราก็แบบหงุดหงิดแล้วแบบมาเร่งอะไรเราแบบขนาดนั้นเลยอะ ก็เลยแอบหงุดหงิดด้วยตอนวันนั้นนะ <laughs> เออแล้วก็เราก็พาเดินอ้อมโรงแรม จริงๆนะไปปิดที่ คือนางอ่ะไม่รู้แบบหาที่ตรงนั้นน่ะไม่เจอ ก็เลยพาเราเดินอ้อมยิ่งหงุดหงิดไปอีกแบบว่า ทำไมไปกินข้าวก่อนไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เดินไปด้วยความหงุดหงิดเลยแล้วก็พอไปนางก็บอกว่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปที่นี่ก่อน ขอถ่ายรูปที่นี่ เพราะว่าอยากได้วิวที่นี่เลยเดี๋ยวไปกินข้าวเลย แล้วก็แบบโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ถ่ายแบบ เราตั้งใจที่จะถ่ายเป็นวิดีโอเป็น reel ใช่ไหม แบบ วิ่งเข้าหากันในทุกสถานที่ แล้วก็จะเปลี่ยนแต่ละที่ที่เราไปอะไรเงี้ยอันนี้มันที่สุดท้ายละที่เราไปกัน เออแล้วก็ เขาวิ่งอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ ขอเลย
ชาร์จเลย
ใช่
จังหวะนั้นใจมันเต้นแรงนะคิมพอมันเกิดขึ้นจริงๆแล้ว มันเป็นความรู้สึกยังไง
คือ คิมอ่ะรู้สึกเหมือนฝันอ่ะ เออรู้สึกแบบ เหมือนแบบอันนี้มันคือเรื่องจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราช็อกมาก แล้วเขาก็แค่ไม่พูดอะไรเลย
คือเขาจู่โจมเลยใช่ไหมอะไรไหมประโยคที่เขาขอแต่งงาน
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ก็ คือ ที่คิมได้ยินคือเขาก็บอกว่าแบบ มันไม่มีที่ไหนที่เหมาะไปกว่าที่นี่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หลังจากนั้นก็วุบเข้าไปในฝัน คือรู้สึกเหมือนฝันเลยแบบภาพมันแบบ วุบหายไปเลยอ่ะ
คือหูดับ
มันไม่ได้หูดับนะแต่ว่ามันคือเหมือนไม่จริงอ่ะแล้วด้วยสถานที่ด้วยอะไรมันสวยแบบเกินจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ จริงปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
มันมี
เขาไม่มีพูดแบบว่าแต่งงานกันนะหรืออะไรไม่มีเลยเหรอ
ก็พูดว่าแบบ
เดี๋ยวเขาพูดแต่เราว่า
พูดว่าอะไรเขาพูดว่าอะไรพูดว่าอะไรประโยคที่เขาขอแต่งงาน
ว่าเหมือนฝันอะไรเงี้ยภาพที่เราเห็นเป็นยังไงเสียงที่เราได้ยิน
เขาก็พูดว่าแบบ Will you marry me
แล้วเราตอบเขาไปทันทีหรือว่าแบบ
แล้วตอบยังไงแล้วตอบยังไง
ยังไงยังไงคิมเบอร์ลี่ยังไงฮะ
หนึ่งสองสามตอบเลยหรือว่า stun ไปติ๊กหนึ่ง
หรือเขาสวมแหวนก่อนหรือว่ายังไง
ก็ stun ก่อน
อ่า
อ่า
stun ก่อน
ก็เลยตอบว่า
ก็ yes
อ่า
yes อ่า
เพราะเราก็พร้อมนานแล้ว
ไม่แล้วช่วงนาทีนั้นคือมันหายหิวข้าวไปตั้งแต่ตอนไหน
รู้ไหม
ลืม
รู้ไหมว่าวันนั้นไม่ได้กินข้าวเลยกินอีกทีนึงคือ5 โมงเย็น
เดี๋ยวนะคืออิ่มทิพย์เลยเหรอ
คือลืมไปเลยคือลืมไปเลยเหรอว่าหิว
เดี๋ยวนะเธออิ่มทิพย์เลยเหรอ
ลืมไปเลยคือร้องไห้แบบ โทษนะร้องไห้แบบ หนักมาก
เออ
<laughs> ร้องไห้แบบรูปดีๆคือเยอะคือแบบมันสวยอะนะแต่มันผิดที่หน้าเราอะคือหน้าเราแบบ อย่างเงี้ย
ค่ะ
ที่คิมพูดบอกว่ามันเหมือนความฝันอะไรเงี้ยแปลว่าจริงๆเราก็มีจินตนาการว่าถ้าสมมุติเราจะถูกขอแต่งงานภาพมันจะเป็นแบบไหน
คือคิมไม่ได้คิดเลยแต่ว่าคิมแค่คิดว่าถ้าเขาจะขออ่ะคงไม่ใช่ที่นี่
อืม
เราก็เลยตัดเลยคือเราไม่คิดเลยว่าเขาจะขอที่นี่แล้วก็บวกกับแบบเพื่อนๆมาเซอร์ไพรส์เราอีก
อ่า
อันนี้ก็ไม่ได้นัดกับเพื่อนด้วย
อ่า
คือย่ากับพี่แบร์คือโกหกว่าอยู่นอร์เวย์
อ่า
เออระหว่างคุยกันย่าก็แบบอิจฉา you มากเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่คิดว่าใครจะมาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยากอ่ะ
อ่า
อ่าอ่า
แล้วพอวินาทีที่เห็นหน้าย่ามันถึงแบบ นี่คือความจริงเหรอไหน
อ่า
you บอกว่าอยู่แบบ นอร์เวย์ไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่เหมือนเขาคิดแผนไว้ว่าต้องเป็นที่นี่เท่านั้นเออเพราะเป็นที่
เออเพราะว่าเป็นที่ที่คิมชอบ
วางไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือ เราเคยเล่า
เออ
moment ที่แห่งนี้ให้ฟังหรือว่าไงเขาถึงเลือกตรงนี้
เคย เราชอบโรงแรมที่นี่เพราะว่าเป็นโรงแรม
ไม่ค่ะคือ คิมอ่ะชอบที่นี่เพราะว่ามันมีสปา มีสระว่ายน้ำที่มันสวย
ค่ะ
แค่นั้นเลยค่ะเราก็เลยรู้เราเลยเป็นคนที่เลือกโรงแรมนี้
อ่า
แค่นั้น
ที่บอกว่าศิลปินเราเคยมาที่นี่เหมือนกัน
ไม่เคยไปค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่แต่ว่า หลังจากที่ขอแล้วมีพี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยยูรู้ไหมว่าที่เนี่ยออเดรย์เฮปเบิร์นเขาแต่งงาน
อ๋อ
แล้วพี่หมากก็ไม่รู้คิมก็ไม่รู้เราก็แบบอ้าวเหรออะไรอย่างนี้
อ่า
อืมแต่เหมือนเขาก็เตรียมการเตรียมแผนไว้เยอะเหมือนกันเนาะ
อ๋อ
นัดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเขาเตรียมมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ
อืมได้ถามกันไหมว่าทำไมถึงต้องเป็นที่นี่แล้วก็วันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ต้องถามพี่หมากค่ะ
อ่า
แต่ว่าที่เขาเลือกวันนั้นอ่ะเพราะมันเป็นวัน Easter Day
อืม
มันเป็นวันที่ เขาเชื่อกันว่าแบบเป็นการเริ่มต้นใหม่ อะไรอย่างเงี้ยเป็นการเกิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็
อืม
แหวน
เลยเลือกวันนั้น
อย่างแหวนตุ้มตามมากเลยค่ะ
เออเพราะว่าหลายคนบอกว่า
ถูกใจขนาดไหนแหวน
เพชรตีตามมาเลยค่ะ
เออ
อ่า
ไม่ภาพมันใกล้
อ๋
อ๋อ
อะไร
อ
แต่ว่ามันก็สะท้อนแสงไฟจากกล้องได้อยู่
อ่ะ เออ
จริงๆเป็นไงบ้างตกใจไหมกับแหวนที่เขาไว้เพราะปกติแล้วแค่แบบของอาจจะเป็นเกลี้ยงๆแต่อันนี้คือแบบว่าทิ่มตาเลย
อ่า
ไม่ได้สนใจแหวนเลย
อืม
moment นั้นน่ะคือ จะเด็ดดอกหญ้ามาก็คือแบบ
อุ้ย
ก็ say yes แล้ว แค่เด็ดดอกหญ้ามาคุกเข่าก็ say yes แล้ว
คือมันไม่ได้สนใจอะไรเลยอะค่ะมันแบบ เหมือนเราฝันอะ
เออ
อืม
จริงๆมันเกินฝันเพราะว่าพี่หมากเขาเป็นคนที่แบบว่าง่ายๆเรียบๆจนรู้สึกว่าคาดเดาไม่ถูกอ่ะ
ใช่ คิมก็เดาไม่ถูกนี่จะ9 ปีแล้วก็เดาไม่ถูก
เออเออแต่พอมันมาเป็นอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าโอ้โหมันเหนือความคาดหมายทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
แล้วพี่หมากเขาให้เราแล้วเราให้เขาหรือยัง
อืม
เราเตรียมของขวัญอะไรไว้ให้เขาบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีอะค่ะก็กำลังสั่งทำอยู่พิเศษแบบ extra special เลย
อันนี้คือจะให้ตอนไหนตอนที่พิธีหรือว่าให้
คิดว่าจะให้สองวงค่ะก็คือวงแบบ เอาไว้ใส่คู่กัน ช่วงนี้ไปก่อนที่ยังไม่ได้แต่งแล้วก็อีกวงหนึ่งคือวันแต่งงาน
แล้วอันนี้ plan ไว้ไหมฮะว่าจะมีพิธีแต่งมั่นอะไรยังไงเมื่อไหร่
ไม่มีแผน
อ่า
ได้คุยยังหลังจากกลับมาได้คุยยัง
ได้เออพอ
ก็ได้คุยนิดหน่อยอันดับแรกคือเราต้องนัดอาจารย์ให้ได้ก่อนตอนนี้คิวไม่ได้
หาเลิก
<laughs> ใช่คิวเราก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือเรามีอาจารย์ที่นับถือร่วมกัน
อ่า
ใช่ค่ะ
ก็คือจะไปหาอาจารย์เพื่อจะขอฤกษ์
ครับ
ใช่ค่ะแต่
แสดงว่าปีนี้คือไม่ได้เลยเหรอ
วางแผนไว้เออ
ปีนี้ไม่น่าได้เพราะว่าเราทำงานกันเยอะมากค่ะ
มีวางแผนไว้คร่าวๆไหมว่าถ้าปีนี้ไม่ได้
อืม
ต้องเริ่มเคลียร์ของปีหน้าต้นปีหรือว่าอะไรอย่างงี้
เออ
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
อืม
ค่ะ
แล้วพอพี่หมากขอเสร็จเราได้คุยกับย่ายังไงบ้าง
คุยกับย่าเหรอ
เออคุยกับย่า
ยาย่าเออเออเพราะหลายคนเดาว่าตอนแรกน่าจะเป็นยาย่าที่นอร์เวย์อ้าวแต่เป็นคิมที่สวิตก่อนเออ
คู่นู้นก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไม่ได้คุยอะไรก็แค่ถามคิมก็ถามซ้ำๆว่าแบบ is this real is this real อะไรอย่างเงี้ยแบบมันคือความจริงเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วย่าก็
อ่า
it is real แล้วมันก็ร้องไห้แบบ it is real อะไรอย่างเงี้ย
โอเวอร์ยากโอเวอร์ยาก
เออ แบบว่าตื่นได้แล้วเพื่อน
นึกออก
เออ
อ่า
เออ
ในณวันนี้คือคิมตัวคิมเองพร้อมหรือยังเพราะมันเหมือนมันณวันนี้คือการเออ
มา step หนึ่งแล้ว
คือก่อนหน้านี้ก็ต้องถามตลอดว่าเมื่อไหร่จะขอแต่งงานแต่พอณวันนี้มันเริ่มแล้วว่าแต่งมันต้องแต่งจริงๆเออ
มันขอแต่งงานเออ อ่า เป็นว่าที่เจ้าสาวแล้วนะ
มันขึ้นคำว่าว่าที่ได้แล้วไง
เราต้องวางแผนไว้หนึ่งขั้นตอนหนึ่ง
เหรอ
มันเออมันขึ้นว่าว่าที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออก็จริงๆเมื่อกี้คำถามคืออะไรนะ
พร้อมไหมพร้อมไหม
เราข้าม step ไปแล้ว
พร้อมไหมเหรอ
พร้อมจากสถานะแฟนมาเป็นแบบเออคู่ชีวิตอะไรเงี้ย
เราเป็นว่าที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆมันรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนนับหนึ่งใหม่
อืม
เออ
เรารับหนึ่งใหม่
แต่ว่าไม่ได้คือรู้สึกว่ามันสวยงามกว่าการแบบ เป็นแฟนอีกด้วยซ้ำเพราะว่า แบบ ฝรั่งเขาจะเรียกว่าแบบ fiancé แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ชิน <laughs> เพราะว่าเราก็เป็นแบบเป็นคบกันมาตั้งนานแล้วอะเนาะ
อืม อื ม อืมณวันนี้มองผู้ชายคนนี้ว่าเราจะ ฝากชีวิตเขาไว้พูดอะไรกับเขาไว้เออ
เราฝากชีวิตไว้
เราก็ฝากอยู่แล้วค่ะ คือเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเรามาตั้งนานแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนในครอบครัวเรามาตั้งนานแล้ว
อืม
แต่ว่าแค่ตอนนี้อาจจะ มั่นคงขึ้น คือรู้สึกสบายใจขึ้นที่มีเขาใกล้ขึ้น
อืม
แค่นั้นนะคะ
ก็เหมือนทริปนี้ก็เหมือนเป็นทริปไอ้นี่สั่งลาเพราะว่าแต่ละคนก็เซ็กซี่กันเต็มที่เลยนะ เราก็ฮือฮาเออใส่พี่หมากก็ถอดเสื้อกลางหิมะกันอ่ะ
เออ
เซ็กซี่เหรอ
มันก็ฮือฮานะประเทศไทยร้อนแต่ที่นั่นเย็นเย็น
เออก็ร้อนนะ
เป็นยังไงบ้างกับเซตเรากับเซตเขา
<laughs> ก็ไม่รู้อ่ะอันนั้นคือจริงๆตอนที่เราไป hiking อะนะร้อนนะ
อืม
ถึงจะมีหิมะค่ะแต่เหงื่อคือแตกแบบ
จริงเหรอ
อืมใช่ค่ะเพราะเราเดินกันแบบขึ้นอย่างเงี้ย8 กิโลอะค่ะ
อืม
มันก็เลยแบบร้อน มันเลยใส่ Heattech ไม่ได้จริงๆเลยต้องถอดนิดนึง
ตั้งใจอยู่แล้วไหมคะว่าต้องแบบมีการถอดแบบกลางหิมะอะไรแบบนี้
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย
เอ
<laughs> เพราะคิมเป็นคนขี้หนาวมาก
อ อืม
ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบเหงื่อแตกขนาดนั้นเหมือนกัน
อืม อืมโอเค
สำหรับเลิกก็คืออาจจะ
ต้องรอเลิก
ปีหน้าเลย
ก็อาจจะอย่างนั้นนะคะปีนี้
อืม
ต้องรอนอกจากเลิกแล้วรอบ้านรอเรือนหอรออะไรอย่างนี้ด้วยป่ะหรือว่ายังไง
คือ ใช่ใช่ค่ะ ตอนนี้หลายอย่างมากเลยค่ะ
ตอนนี้เริ่มเคลียร์หรือยังคิมเพราะเหมือนแบบว่าเออมันเหมือนนับเวลาที่มัน ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ
เออ
อืม
ยังค่ะยังไม่มีวันค่ะคือ
อืม
เราคิดว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งจะต้องถึงวันที่ต้องแต่งงานอ่ะเราอยากที่จะแบบมีความสุขในวันนั้นที่สุดเราไม่อยากเหนื่อย
อืมอืม
เราไม่อยากแบบไม่อยากถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราอยากแบบ <laughs> ให้มันเต็มที่
อืม
ก็เลยเดี๋ยวต้องเคลียร์งานให้เสร็จก่อนค่ะ
อืม
ยังเราไม่ได้คุยกับเขาไหมครับว่าถ้าแต่งงานแล้วอยากจะมีลูกกี่คนหรืออะไรเงี้ย คุยไว้
มีน้องมี
อืม
ตอนนี้ยังค่ะ
อืมเดี๋ยวย้อน
กลัว
เดี๋ยวย้อนกลับไปตรงตอนวันแต่งวันขอก่อนเพราะว่าเราขออีกวันนึงแต่ว่ากว่าจะมาโพสต์ก็2 วันใช่ไหมที่เราเพราะอะไรอ่ะ
อืมใช่ใช่ ก็คือ เป็นเพราะว่า ย่ากับพี่แบร์เอากล้องฟิล์มไปถ่าย
อ๋อ
แล้ว
เราดูกองฟิล์ม
ลูกฟิล์มมันต้องล้าง
อ๋อ
ก็ต้องรอให้ย่าบินกลับไปนอร์เวย์ก่อนวันนั้นอะเราจาก
อ๋อ
แล้วเราอ่ะก็บินกลับไทยพอดีแล้วเราก็ต้องมีการกักตัวอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะส่วนย่าก็คือบินกลับไปนอร์เวย์แล้วก็กว่าร้านจะเปิดเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงอีสเตอร์
อ่า อืม
ก็เลยผ่านมาแบบ3 วันอะไรอย่างเงี้ยใช่
กลับไทยแล้วถึงโพสต์ประกาศข่าวดีบอกทุกคน
ใช่
โอเคหลักๆเหตุผลแค่รอกล้องฟิล์มให้ยาเป็นล้าน
อ่ะเดี๋ยว อ่ะ พูดถึงแฟนๆหน่อยไหมแฟนๆก็รอลุ้นพวกเรามาเยอะบอกอะไรกับแฟนๆหน่อยค่ะแฟนก็ให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชอบ
ใช่ ก็เห็นแล้วค่ะคอมเมนต์ก็เยอะมากเลยก็ขอบคุณที่แบบเป็นกำลังใจให้คู่เราแล้วก็เชียร์คู่เรามาตลอดแต่คิดว่า
อืม อืม
มันก็ในความรู้สึกเรามันก็ยังเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
อืม
อืม
แต่แค่เออไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
โอเค
อ่ะโอเคจ้า
โอเค
ยินดีนะ ยินดีด้วย